สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับที่ดินพร้อมบ้านนะคะ เป็นสวนผลไม้นานาพันธุ์เลยนะคะ บนพื้นที่กว้างๆค่ะทุกท่าน สิบหก ไร่เศษเลยนะคะ แปลงนี้ค่ะ พร้อมกับบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ ตามในรูปนี้เลยนะคะ บ้านหลังใหญ่เลยค่ะ เป็นบ้านสองชั้นนะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ มีห้องครัว มีห้องรับแขกพร้อมนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ ความเจริญพร้อมนะคะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเลยนะคะ บนพื้นที่ค่ะ เป็นสวนผลไม้รวมนะคะ ทุกท่านก็มีหลากหลายชนิดเลยนะคะ เช่น มะพร้าว มะม่วง ลิ้นจี่ ส้มโอ มะปราง ออกผลผลิตตามฤดูกาลแล้วนะคะ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วด้วยนะคะ ทุกท่าน มีไฟฟ้าค่ะ มีไฟฟ้าธรรมดานะคะ ไฟฟ้าทั่วไปเนาะ กับไฟฟ้าแบบโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ พื้นที่ สิบหก ไร่เศษพร้อมกับบ้านหลังใหญ่ สองชั้น หนึ่งหลัง ราคา สิบสาม ล้านบาทนะคะ สวนแปลงนี้นะคะ ราคา สิบสาม ล้านบาทค่ะ อยู่ที่ตำบลคุ้งกระถิน อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ ราคานี้พร้อมโอนด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการนัดชมสถานที่จริงนะคะ ติดต่อคุยกับผู้ขายได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ JK โน ใส่ไว้ให้เรียบร้อยค่ะทุกท่าน สำหรับวันนี้นะคะ JK โน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ต้องลากันไปก่อนแล้วเนาะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ